เอาก่อนพ่อเลี้ยงนี่ พ่อเคยคิดว่าพ่อไปขายอยู่ไสครับ
อันเว้าเรื่องขายนี่เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน เฮาเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน เว้าเรื่องขายนี่เฮาบ่จะไปเว้า เฮาเว้าทีหลังโลดเรื่องหั้น มันได้อยู่แล้วนะพี่ เพราะว่าปลาไหลนี่มันใช้เวลาโดนเด้ สั่วมันสิใหญ่
ครับ
มันบ่มีผู้ใดเลี้ยงพร้อมกันได้ คือระยะ 3 เดือนเด้ 3 เดือน 2 เดือน คือผักคือหญ้าเฮาเด้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันต้องใช้เวลา แล้วมันก็ใหญ่บ่พร้อมกัน สมมุติเขามาเอาฟาร์มเฮานี่เทื่อละ 100 โล 200 โล ปลาตันหนึ่งมันก็ 10 เทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ
เทื่อละ 100 โลก็ 10 เทื่อ อาทิตย์เดียวก็หมดแล้ว ปลาตันหนึ่ง สมมุติก็เฮาส่งพ่อค้าใหญ่จังซี่ก็ เขามาเอา 200 โลจังซี่ก็ 5 มื้อก็หมดแล้วเด้ มันบ่โดนเลยพี่ ปลาไหลนี่แฮ่งใหญ่แฮ่งได้ราคา เพราะว่าปลาไหลมันบ่คือปลา ปลาไหลนี่มันเป็นก็คันตัวใหญ่นี่ก็ราคาสูงขึ้นอีก
ครับ
ถ้าไซส์ลงมาจากท่อหมากคูณก็ราคาต่ำลงมาอีก มันมี 100 180 120 ครับ
ครับ
อันนี้เว้าความจริงเลย เพราะว่าผมเคยขาย ผมเคยเป็น ผมเคยแล่นปลาไหลขายสมัยแต่กี้ 10 ปีขึ้นหลัง ผมก็ซื้อมาตามไซส์มันคือกัน
ครับ
ผู้ขายเขาต้องคัดไซส์ พ่อค้าคนกลางเขาก็ต้องมีกำไรเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องเอา อย่างต่ำเขาต้องเอาโลละ 10 20 บาท พ่อค้าคนกลาง ครับ
ตลาดนี่คือบ่ต้องห่วงเลยเนาะพ่อเนาะ
ถ้าเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน
ครับ
ครับ เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนค่อยว่ากัน โอ้ย จะว่าเลี้ยงใหญ่สิไปขายไส คำว่าไปขายไสนี่ คือคนก็ต้องถามอยู่แล้ว
ครับ
คันเฮามีสิ่งที่บริโภคมาแล้วเนี่ย มันบ่อึดหม่องขายดอก
แล้วสวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านโคกกลาง ตำบล
หนองสวรรค์
หนองสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มาชม
พ่อพันธุ์
การเลี้ยงปลาไหลนะครับ โอ้โห เขาเรียกปลาไหลน้ำใส เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับคุณพ่อ คุณพ่อแนะนำตัวหนะครับ
ครับ พ่อไก่ครับ
พ่อไก่เนาะ
ครับ
อยู่บ้านอะไรครับนี่
อยู่บ้านโคกกลางหมู่ 8 ครับ
ครับ
ตำบลหนองสวรรค์ครับ
ครับ
จังหวัดหนองบัวลำภูนี่ครับ
ครับ เป็นไปเป็นมายังไงมาถึงมาเลี้ยงปลาไหลตรงนี้ครับ
โอ้ ไป ก็เฮาก็เพาะเอง
ครับ
ก็บ่เคยเฮ็ดดอก ก็ไปเบิ่งของเขาเจ้าลงเฟซลงหยัง ก็ไปศึกษากับซุมเจ๊ตักมาแหน่
ครับ ปลาไหลตัวนี้นี่มันมีสายพันธุ์บ่ครับ
ซุมนี้มันเป็นสายพันธุ์ พันธุ์พรีเมียมครับ โตเร็ว โตเร็วครับ โตเร็วครับ
โอ้ โตเร็ว
ครับ
ครับ อันนี้นี่บ่อนี่มันความกว้างความยาวเท่าไหร่ครับ
2 คูณ 3 ครับ
2 คูณ 3
แม่นครับ
ครับ ปลาไหลนี่มีจักตัวครับนี่
ซุมนี้ผม 2,500 ครับ ซุมนั้นก็ 3,500 ครับ
เฉพาะบ่อนี่นี่ 2,500
ครับ 3,500 แล้วแต่เฮาสิปล่อยไหมครับพี่
ครับ มันสามารถปล่อยได้หลายกว่านี้บ่ครับ
มันสูงสุด 3,500 ครับ
3,500 ต่อบ่อนี่ครับ
มันใหญ่มามันก็แน่นพอดี
โอ้
ครับ บ่อหนึ่งก็สิได้ตันพอดีครับ
บ่อหนึ่งสิได้ตันพอดี
เพราะว่ามันสมมุติเฮาเลี้ยงถึงตัว 3 ขีดมันก็สิตันพอดี
ครับ
แต่ว่าตอนขายแล้วแต่เจ้าของเขาสิขายแบบใด ครับ
แค่พื้นที่ส่ำนี้นะครับนี่
แม่นครับ บ่อหนึ่งมันได้ 3,500 ครับ
ครับ
บ่อหนึ่ง เพราะว่ามันน่ะ 2 คูณ 3 ได้ 3,500 คันเฮาบ่อยากให้แออัดก็ 3,000
ครับ
ครับ
แล้วอาหารที่เฮาให้นี่คือหยังครับ
หัวอาหารเดี๋ยวนี้ผมเกลี่ยหัวอาหารปลาค่อครับ
อาหารปลาค่อ
ครับ อาหารปลาค่อเฮานี่ล่ะ
ครับ เราเห็นผู้อื่นเขาว่าให้พวกเศษอาหงเศษอาหาร ของเน่าของเสียนี่มัน
โอ้ บ่ได้ดอกครับ เพราะว่าปลาไหลนี่มัน ถ้าเฮาให้อาหาร ถ้าเฮาผสมหัวอาหารวิตามินหลายเทื่อน้ำมันก็เน่า พอเน่าแล้วมันสิขึ้นหัว สิบ่ค่อยกินเหยื่อครับ
ครับ
อีกต่อไปก็ป่วยครับ เฮาล้างบ่ทันก็ป่วย
โอ้
อันนี้ผมก็ล้างมื้อเดียว ไม่ได้ง่าย
ล้างมื้อเดียว
ครับ ต่อออกซิเจนกับผมต่อแล้วมันบ่จำเป็นต้องได้ใส่ ก็เลยเลี้ยงแบบบ่มีออกซิเจนเลยครับ
ครับ อันนี้คือบ่มีออกซิเจนเลยเนาะ
บ่ บ่ครับ บ่
ครับ เฮาต้องเปลี่ยนน้ำ
ผมเปลี่ยนมื้อเดียวครับ ผมเปลี่ยนมื้อเดียว
เปลี่ยนมื้อเดียว
ครับ ยามมื้อแลงผมก็เกลี่ย ยามมื้อเช้ามาก็ช่วง 5 โมงผมก็ล้าง
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวเด้ ครับ เฮ็ดผู้เดียว
ครับ แล้วขายนี่ เฮาสิขายแบบเนื้อนี่จะอยู่กิโลเท่าไหร่ครับนี่
มันมีหน้า เดี๋ยวนี้มันหน้าเห็ดออก เห็ดออกปลาออก
ครับ
คือต่ำสุดมันก็ 150 เนาะ แล้ว 120 แล้วแต่ไซส์ปลาเฮา
ครับ
คันวิดจากออกพรรษาไปแล้ว ถึงเมษานี่ เมษามันสิแพงแน่ครับ
ครับ
ครับ ถ้าเฮาขายเองก็ได้กำไรหลาย แต่เฮาส่งพ่อค้าก็ธรรมดา ก็แบ่งปันกันไปนะครับ
อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้มันก็สิประมาณ 150 ครับ
150 ก็คือตันหนึ่งก็คือ โห คูณเอาเนาะ
ครับ ตัวเลขก็ไล่ได้ทุกคนดอก มันมีเครื่องคิดเลขอยู่
ครับ
ครับ เว้าหลายก็บ่ดีเนาะ
ครับผม
เว้าหลายคือเว้าย่องกันว่า ให้กันเลี้ยงกันหยังไป
ครับ
เอาแบบธรรมเว้าง่าย
มันมีอุปสรรคบ่ครับ เลี้ยงปลาไหลตรงนี้
ๆ เว้าเรื่องมีอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าคันเฮามาศึกษาเบิ่งยากมันก็บ่ยาก คันว่าง่ายก็บ่ง่ายครับ แต่สมผมนี่สิเป็นคนเฮ็ดง่ายที่สุดเลย บ่เลี้ยงมากคือหมู่ ครับ ผมนี่บ่เลี้ยงมากคือหมู่ ผมเฮ็ดแบบง่ายๆ ไป
ครับ เอา พอมีวิธีแบบว่าเปิดสอนเปิดหยังบ่ครับนี่ การเลี้ยงปลาไหลนี่
โอ้ย บ่ครับ อยากมาดูแลก็มาเบิ่งก็มาศึกษาได้ครับ มาเลยครับ เข้ามาเลย แต่ว่าต้องโทรแจ้งก่อน เพราะว่าเฮาบางทีเฮาก็บ่ว่าง
ครับ มีค่าใช้จ่ายบ่
บ่ครับ บ่
ครับ แบ่งปันกันเลยเนาะ
ครับ แบ่งปันไปเลยครับ
ป๊าด ใจดีแท้ อธิบายท่อตัวนี้ให้พี่น้องเขาฟังหน่อยครับ
โอ้ อันนี้ผมเอาด่างกั้นไว้ เวลาเฮาถอดท่อน้ำก็ไหลลงสาเลยครับ เฮาดึงขึ้นน้ำก็ไหลออกเลยครับ
ก็คือตัวนี้เป็นตัวระบายน้ำ
ครับ พี่ถอดขึ้นลองเบิ่งครับ
ถอดเบิ่งเนาะ
ครับ ถอดเลยครับ ถอดปุ๊บ นั่น น้ำก็ไหล
อ๋อ
น้ำไหลลงท่อ บาดนี้ปลาไหลมันก็บ่ไหลมา มันคาด่างแล้ว เฮาก็ล้างง่ายครับ
คือติดตัวนี้เนาะ
แม่น แม่นครับ
ครับ
เฮาบ่จำเป็นต้องไปบากท่อทั้งในทั้งหยัง
อ๋อ
ครับ ยัดเข้าเนี่ย
แล้วระดับน้ำนี่
แล้วแต่เฮาสิ ระดับน้ำช่วงนี้มันเฮาก็บ่ใส่หลาย
ครับ
ถ้าจักหน่อยมันเติบโตมา มันใหญ่ขึ้นมา เฮาก็ต้องเพิ่มน้ำขึ้น
ครับ เฮ็ดจั่งใดครับ
น้ำผมมันสิเป็นน้ำบ่ดี
ครับ
น้ำผมมันสิเป็นน้ำขี้ตะกอน
ครับ
น้ำผมมันเป็นน้ำบาดาล แล้วมันมีกรด
ครับ
มีกรดเป็นหินดาน พอหินดานมันสิมากัดตัวปลาไหล มันต้องได้พักน้ำของผม
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันสิเป็นหินดาน ปลาไหลเฮาบ่มีเกล็ด ปัจจัยสุดคือน้ำ
ปัจจัยหลักเนาะ
สุดยอดเลยครับ
อายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวมันบ่ได้ไล่ไหมครับผมพี่ เพราะว่าผมเป็นคนบ่ได้จดอีหยังเลย เพราะว่าผมปล่อยลงมานี่ มันบ่พอ 15 เซน ผมปล่อยได้ 15 มื้อ
ครับ
ครับ ผมปล่อยลงมาประมาณ 12 เซนแหละครับ ผมมาประมาณ 18 มื้อ 19 มื้อ ผมมาลงอ่างครับ ก็ส่ำนี้ล่ะ ครับ เพราะว่าช่วงกินอาหารเม็ดเล็กเป็นนี่ มันสิเจริญเติบโตเร็ว มันสิมีปัญหาแต่สำหรับตัวน้อย
ครับ
ตัวน้อยสิมีปัญหาหลายกว่า หนึ่ง โตช้า สอง เสียเวลา คันมันจาก 15 เซนไปนี่ มันสิโตเร็ว อันนั้นน่ะผมมาปล่อย 15 เซน บ่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมเลี้ยงประมาณเดือนครึ่งละ ที่ว่าตัวใหญ่น่ะ ครับ มันก็ใหญ่เร็วครับ แป๊บเดียว ครับ มันสิมีปัญหาแต่ช่วงหนึ่ง ส่ำนี่ล่ะสิ จักหน่อยก็เจริญเติบโต อีกเดือนหน้าสิใหญ่ประมาณนั้นแหละครับ
แล้วไอ้ส่ำนี้นี่เฮาขายจักบาทครับนี่
ส่ำนี้มันก็ขายเป็นเซนเนาะพี่
ครับ
ครับ มันตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ มันก็ใหญ่แล้ว มันก็กายแล้ว ผู้ซื้อก็บ่อยาก มันก็แพงไปแล้วนะ
ครับ
ครับ มันก็แพงไปแล้ว เพราะว่ามันสิได้ขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป ครับ ขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป
ครับ
ถ้าคนเนี่ย คันเฮาขาย เฮาก็สิประมาณ 15 บาท ครับ มันก็ยาวแน่ 18 เซน 17 เซนแน่จังซี้นะครับ
ครับ
ครับ มันก็ได้อยู่ครับ
เอาก่อนพ่อเลี้ยงนี่ พ่อเคยคิดว่ามัน พ่อไปขายอยู่ไสครับ
อันเว้าเรื่องขายนี่เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน เฮาเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน เว้าเรื่องขายนี่เฮาบ่จะไปเว้า เฮาเว้าทีหลังโลด เลี้ยงหั่นมันได้อยู่แล้วนะพี่ เพราะว่าปลาไหลนี่มันใช้เวลาโดนเด้ ส่วนมันสิใหญ่
ครับ
มันบ่มีผู้ใดเลี้ยงพร้อมกันได้ คือระยะ 3 เดือนเด้ 3 เดือน 2 เดือน คือผักคือหญ้าเฮาเด้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันต้องใช้เวลา แล้วมันก็ใหญ่บ่พร้อมกัน สมมุติเขามาเอาฟาร์มเฮานี่เทื่อละ 100 โล 200 โล ปลาตันหนึ่งก็ 10 เทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ
เทื่อละ 100 โลก็ 10 เทื่อ อาทิตย์เดียวก็หมดแล้ว ปลาตันหนึ่ง สมมุติก็เฮาส่งพ่อค้าใหญ่จังซี้ก็ เขามาเอา 200 โลจังซี้ก็ 5 มื้อก็หมดแล้วเด้ มันบ่โดนเลยพี่ ปลาไหลนี่แฮ่งใหญ่แฮ่งได้ราคา เพราะว่าปลาไหลมันบ่คือปลา ปลาไหลนี่มันเป็นก็คันตัวใหญ่นี่ก็ราคาสูงขึ้นอีก
ครับ
ถ้าไซส์ลงมาจากท่อหมากคูณก็ราคาต่ำลงมาอีก มันมี 100 180 120 ครับ
ครับ
อันนี้เว้าความจริงเลย เพราะว่าผมเคยขาย ผมเคยเป็น ผมเคยแล่นปลาไหลขายสมัยแต่กี้ 10 ปีขึ้นหลัง ผมก็ซื้อมาตามไซส์มันคือกัน
ครับ
ผู้ขายเขาต้องคัดไซส์ พ่อค้าคนกลางเขาก็ต้องมีกำไรเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องเอา อย่างต่ำเขาต้องเอาโลละ 10 20 บาท พ่อค้าคนกลาง ครับ
ตลาดนี่คือบ่ต้องห่วงเลยเนาะพ่อเนาะ
ถ้าเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน
ครับ
ครับ เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนค่อยว่ากัน โอ้ย จะว่าเลี้ยงใหญ่สิไปขายไส คำว่าไปขายไสนี่ คือคนก็ต้องถามอยู่แล้ว
ครับ
คันเฮามีสิ่งที่บริโภคมาแล้วเนี่ย มันบ่อึดหม่องขายดอก แล้วปลาไหลมันสิดีกว่าแนวอื่น เพราะว่ามันแฮ่งเติบโตใหญ่ แฮ่งได้ราคา คือนำตลาดพี่ก็ต้องเคยเห็นแม่นบ่ คนนี่ก็ต้องอยากมากินตัวใหญ่แม่นบ่ มันสิมีราคาจุดนั้น ตัวใหญ่มันก็ราคาหนึ่ง อาจจะส่งโล เขามาเอา เฮาก็สิอาจจะส่งเขา 200 บาท เขาก็สิไป บางคนอยากได้หลาย เขาก็ขาย 350 250 แล้วแต่ผู้ขายน้อยขายหลาย อันนั้นมันเป็นพ่อค้าคนกลางเนาะ
ครับผม
เฮานี่ก็คือใส่ไปแล้วมันก็ประมาณ 200 220 แล้วแต่เฮาสิส่งว่าปลาไหลมันหน้าใด หน้านี้นี่มันขายของยากที่สุด บ่ว่าปลา บ่ว่าหยัง เพราะว่ามันหนึ่งเป็นหน้าฝน หน่อไม้ออก เห็ดออก คนก็บ่บริโภคกันละ
เลือกกินหน่อย
ครับ จากเฮาเคยได้ขายหลาย บาดนี้พอมันวิดหน้าแล้ง ออกวิดหน้าฝนปั๊บ ออกพรรษานี่ มีหยังก็ได้ขายหมด บ่ว่า ครับ ปลาว่าหยัง คือหนึ่งคนเฮ็ดเวียก สองคนบ่มีเวลาหา เดี๋ยวนี้คนมีเวลาหาครับ
ครับ
บ่แม่นว่ามันสิได้คือกันเบิดเด้
ครับ อันนี้ปลาไหลคือเฮาไว้โดนส่ำใดยิ่งมีราคา
เฮาเลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงว่ามัน เฮาสิปล่อยว่าซ่อง 2 ขีด 3 ขีด คัน 2 ขีด คันหน้ามันอึดมันก็ราคาสูงคือเก่าแหมครับพี่ คันเจ้าเลี้ยงโต 3 ขีดเนี่ย ราคานี่มันก็ตกคือเก่าแหม ครับ เดือนนี้มันก็ตกคือเก่า มันคล้ายๆว่าแล้วแต่ฤดูกาลของเกษตรที่มันสิออกมา ครับผม
ถ้าเฮาบ่อยากขายในช่วงที่ถูกเฮาบ่ต้องขาย
บ่ครับ เฮาก็ขุนไป ปลาไหลมันก็เจริญเติบโตไปคือเก่า
ครับ
ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งแพง
ยิ่งครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงครับ
ครับผม โอเคครับพ่อครับ เดี๋ยวผู้ใดสนใจช่องทางการติดต่อทางใดเนี่ยครับ
ก็เบอร์โทรเหรอครับ
ครับ
0981985059 ครับ
ครับ มีชื่อฟาร์มบ่ครับ
ฟาร์มแม่แจ็คพอตครับ
ครับผม
ครับ
ฟาร์ม ชื่อฟาร์มมีบ่ครับ
มีอยู่ครับ ฟาร์มแม่แจ็คพอตครับ
อ๋อ ฟาร์มแม่แจ็คพอตเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจพันธุ์ปลาไหลก็
ครับ
หรือว่าอยากมาศึกษาก็ติดต่อมาหาพ่อได้เนาะ
ครับผม
ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อหลายๆครับ สวัสดีครับ